สวัสดีค่ะ Good afternoon. Go to part of verb คำกริยาตอนที่ 4 นะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอน verb to have นะคะ กริยาช่วยกลุ่มที่ 2 เมื่อเป็นกริยาแท้นะคะ แล้วก็เป็น transitive verb กริยาต้องการกรรมที่แปลว่ามีนะคะ ตัวอย่างนะคะ I have 20 students in my class. ฉันมีนักศึกษาในชั้นเรียนของฉันนะคะ20 คนนะคะ ฉันมีนักศึกษา 20 คนในชั้นเรียนของฉัน Have ที่แปลว่ามี ใช้กับสิ่งที่มีเจ้าของนะคะ หรือทราบว่าสิ่งใดเป็นเจ้าของนะคะ เช่น I have 10 books นะคะ The house have a two door นะคะ บ้านมีสองประตูนะคะ บ้านนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของประตูนะแสดงว่ามีเจ้าของก็ใช้ have นะคะ แต่ถ้าไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของให้ใช้ there ค่ะ ซึ่งแปลว่ามีเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ There is a book on the desk นะคะ อยู่บนโต๊ะ หนังสืออยู่บนโต๊ะนะคะ มีหนังสืออยู่บนโต๊ะนะคะ ไม่ทราบว่าของใครก็ใช้ there นะคะ ถ้ามีเจ้าของนะคะ I have a 10 book ฉันมีหนังสือ10เล่ม ฉันนะคะ มีนะคะ ก็ใช้ have นะคะ อันนี้ ไม่ทราบว่าใครมีนะคะ ใช้ there There are many student ค่ะ in the classroom ค่ะ มีนักศึกษาหลายคนนะคะ อยู่ในชั้นเรียน ไม่ทราบว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนไหนเหมือนกันนะคะก็ใช้ there นะคะ have เมื่อมี to ตามค่ะ เป็น have to แปลว่าต้องใช้แทน must ได้นะคะ แต่ต้องเป็นเหตุจากภายนอกนะคะ ไม่ใช่ความตั้งใจของผู้พูด เช่น I have to be quiet ฉันต้องเงียบนะคะ In the library เมื่ออยู่ในห้องสมุดนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่นะคะ สถานที่สาธารณะ นี้สถานที่บังคับนะคะใช้ have ค่ะ แต่ถ้าตัวเองตั้งใจนะคะ เช่นตัวอย่างนี้นะคะ I must save some money ฉันต้องประหยัดเงินไว้บ้าง อันนี้ตัวเองตั้งใจใช้ must นะคะ The verb to have นะคะ เมื่อเป็นกริยาช่วย ช่วยให้ประโยคเป็นกาลต่างๆ เช่น perfect tense นะคะ กาลสมบูรณ์ ตัวอย่างนะคะ When I entered the room, he had already gone. เมื่อฉันเข้าไปในห้อง เขาออกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยค perfect tense นะคะ ใช้ had ใช้ have นะคะ verb to have อันนี้เป็นอดีตก็ใช้ had นะคะ have เมื่อเป็นกริยาแท้ที่แปลว่ามีนะคะในประโยคปฏิเสธมีวิธีใช้สองอย่างค่ะเติม not หลัง verb นะคะ เติม not หลัง verb to have เช่น I have no class this morning ค่ะเช้านี้ฉันไม่มีเรียนนะคะ You have a pencil คุณไม่มีดินสอค่ะโครงสร้าง verb to do นะคะ have ในประโยคปฏิเสธนะคะทำได้สองวิธีคือใช้ have ขึ้นต้นประโยค แล้วก็ใช้ do ขึ้นต้นประโยคนะคะบวก not บวก verb to have แล้วก็บวก any นะคะ เช่น He does not have any hungry นะคะเขาไม่หิวเลยนะคะ Have บวก to เป็นกริยาแท้แปลว่าต้องนะคะทำเป็นประโยคปฏิเสธได้ โดยใช้โครงสร้าง verb to do บวก not บวก have บวก to เช่นนะคะ Do you not have to study hard? คุณไม่ต้องเรียนหนักก็ได้นะคะถ้าต้องใช้ verb to do นะคะต้องใช้ตามประธานแล้วก็ตามกาลนะคะแล้วก็มีรูป have to เท่านั้นนะคะไม่ต้องมี had นะคะ มี have to ไม่ต้องมี had นะคะ ใช้ have อย่างเดียวค่ะ เป็นกริยาแท้นะคะใช้ have อย่างเดียวไม่ต้องมี had นะคะถ้าเป็นกริยาช่วยแล้วก็ค่อยมี had นะคะกริยา have นะคะเมื่อเป็นกริยาช่วยนะคะ ที่แปลว่ามี สามารถสร้างรูปคำถามได้สองวิธีก็คือขึ้นต้นด้วย have นะคะ หรือว่าขึ้นต้นด้วย do นะคะ แล้วก็เติม any ลงในประโยคด้วย เช่น Have you any book นะคะ คุณมีหนังสือบ้างไหมคะ Has she any money เธอมีเงินบ้างไหม Have you any class this morning คุณมีเรียนไหมเช้านี้ มีเรียนบ้างไหมเช้านี้นะคะใช้ verb to do นำหน้าประโยคนะคะ ในประโยคคำถามได้นะคะ แล้วก็เติม any ลงในประโยค เช่น Do you have any book คุณมีหนังสือบ้างไหมนะคะ Does she have any money เธอมีเงินบ้างไหม Do you have any class this morning คุณมีเรียนไหมบ้างไหมเช้านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกริยาช่วยกลุ่มที่สองนะคะ verb to have คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีทุกคนนะคะ Good afternoon สวัสดีค่ะ